สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมบ่าวเฒ่าพระมาตามเลขวิ่งพ่อสีครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมาครับเลขติดพ่อสี สามสี่สองครับสี่สองกอดข้อกันมากเลยครับท่านผู้ชมครับพ่อสีเน้นเลขวิ่งบนล่าง สี่ตัวเดียวเด้อครับพี่น้อง ครับมาตามตรงงวดมาเบิ่งน้ำกันครับว่าพ่อสีจะเน้นจะเด่นให้ตัวไหนเนาะครับเนาะเลขติดตัวไหนครับ ยังบ่พลาดเด้อครับท่านผู้ชมครับเลขติดพ่อสีเลขวิ่งครับเอามาฟังมาชมน้ำกันครับ
คักบ่เพิ่น
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับสถิติงวดที่ผ่านมาด้วยครับท่านผู้ชมครับ ครับ พ่อสีครับ เลขติดเลขวิ่งเลขติดครับสามสี่สองสี่สองกอดข้อกันมาเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมานำกันเลยอาลาดเลยแม่
ครับ พ่อเด่นเลขวิ่งตัวเดียวเท่านั้นบนล่างสี่
โอ้
ครับ โอ้
เลขเลขบ่เคยมานำกันมานำ
ครับ
เป็นไงพ่อเป็นงวดเมื่อกี้ถือไลฟ์วะ
โอ้ยงวดวันหนึ่งซื้อเลขไปไปซื้อเจ็ด
ครับเด่นให้กระเด็นซีนะครับ
สี่สองเออ
พี่น้องนี่ครับ
ซื้อสี่หนึ่ง
คุณพ่อเด่นให้
สี่ศูนย์
ครับ
บัตรสามตัวมันไปซื้อเจ็ดสี่สองสองตัวบ่เอา
เอาสี่สองมาตัดเอาบ่พ่อ
พ่อ
โอ
บ่ตัด
ว่ามันบ่มาค่อยมาน้ำกันเนาะ
้
อ่าบ้านนี้ก็
อืม
เลขกันศูนย์เก้าก็ซื้อสองศูนย์เก้า
ครับ
ก็บ่เอาสองตัวอีกเอา
โอ้
บ่มันเป็นอีหยังบ่เนี่ยบ้าน
อื
ครับ
เด็กยังก็ซื้อแต่สามตัว
ม
เฮ็ดจังไดอีหยังมาบังเลข จังซั่น
อืมครับ
โธ่ถือเบิดเลขบ่ได้เงิน
ครับเลขเขามันจะบ่ได้เงิน
อ่า
คันผู้ได้วิ่งก็สิโชคสิหมานอยู่เนาะพี่น้อง
เออก็วิ่ง
นะครับคนที่ติดตามพ่อสีอยู่ตอนนี้
จังว่าลูก จังว่าลูกสาวไปวิ่งมันก็เลยได้มันวิ่งสี่
ครับ
วิ่งซีเห็นบ่พ่อเลขวิ่งนี่แม่น
ของพ่อ
อ่า
ของพ่อเขาทั้งสี่กับสองเลย
ไป
แม่นกอดข้อกันมาเลย
แมน
ไปวิ่งอยู่ระยอง
เลขติดนี่งวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม
เอองวดนี้ล่ะฟันธงคัก
อ่า
เอางวดนี้มันก็จะว่าเขาอยู่บ่มันก็ฝันดีดิ
อ่า
แต่จริง
ฟันฟันดีบ่
เอองวดวันนี้
ฝันดีบ่พ่อ
อู้
เห็นบ่มันจะมาสองตัวดิยังว่าอยู่นี่
แมน แมนอยู่ค่ะ
ครับอืม
งวดนี้พ่อฝันว่าไงครับ
งวดงวดนี้ฝันว่าเฮ็ดเลขแล้วเมื่อคืนนี่รถ
ครับ
ครับ
เอ้า เฮ็ดจังไดเขาคือมากางไฮโลเนาะว่า
อืม
ครับ
โอ
กลาง้ไฮโลย่างไปพ่อ เอ้าลงคณะว่าสีต่ำมาสั่น
อ่า ครับ
ไปสีต่ำเปิดขึ้นมาแมนเบิดเลยบัด ว้าทั่วบาทเจ้ามือจ่ายเงินจนเบิดเงินแอ่งจังเจ้ามือ
อืม โอ้
ตายบาดว่า
แล้วไฮโลมันออกยังพ่อ
ไฮโลมันออกสี่สามเอี่ยว
โอ
สี่สามเดีย้วโอ้
ว่า ว่ารถสองอีกวัน
เออ
ครับ
มันฝัดอีก เอ้า แมวบาดกูสิลงแมวสามตำอีกก็แต่งตำก็น่าว่าซั่นเท่านึงว่าเอ้า ไอ้โลเอียงคือจะมาแต่ตัวเก่าว่ากะยามันมันบ่กล้าหนีเปิดก็มา สามสามสอง
โอ้
ครับ
ต่ำคือเก่า
อื
โอ
เล่าอีก
เออ้
ยบาดไปเอาเงินนั่นเหรียญห้าเหรียญสิบกับเงินแปดเศร้าดิ
ครับ
ตุ่มจะละมาวางไว้ในอันเอาหอบรถเจ้าว่าซั่นห่วย
อ๋อครับ
โอ้ยคือเป็นแนวนี้อ๋อบาดนี้
เอา
คุณพ่อฝันหลังจากที่คำนวณเลขแล้ว
เท่านั้นล่ะวะ
โอ
กลับมา
หลังจากเมื่อ
้
ฝัน
คืนคำนวณเลขคุณพ่อ
อ่าคำนวณเลขแล้วก็ไปเลิกน้อน
โอ
ครับ
ครับ
นอนเลยฝัน
โอ้
อืมว่ามันเลข
ว่ามันมันเข่าแล้วบ่
ว่ามันจะเข้าอีกแล้วบ่พ่อ
เอาเลขว่ามันจะเข้าอยู่ดิ
ครับ
เลข
เลขติด
เลขมันมีอันห้าหกเจ็ดไหมเลขเด่นเจ็ดไหม
ครับพ่อ
เอาของพ่อ
งวดงวด
เขียนไหมอ่า
งวดนี้เดี๋ยวพ่อ
มาหาหกเจ็ดบ่พ่อ
เจ็ดห้าล้วนเดียว
เออ
อ๋อ
หากับเจ็ดหา
นี่มันข้ามกันนี่
แม่นแล้ว
ครับ
ครับครับ
เลขเลขมันข้ามกัน
อืม
คือจังงวดเมื่อกี้เนี่ยข้ามกันคือกันเด้พ่อสองสามสี่นั่นแต่ว่า
เลขมันข้ามกันได้
อ่า
พ่อบ่ให้มานำกันว่าซั่น
เออ
<laughs> น่าเสียดาย
บาดบาดมันข้ามกันบางที่มันออกได้
ครับ งวดเมื่อกี้
ครับผม
อ่า
มาสี่กับสองเลยดิพ่อ
ครับผม
อืม
เอานี่ครับท่านผู้ชมพอสีนะครับผม
แม่น ครับ
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพอสีให้เลขติดห้าหกเจ็ด
อ๋อ
เอา
กับวิ่งเจ็ดบนล่างตัวเด่นๆครับผม
อ่า คือว่าใจเจนหาอีกตัวนึงนะก็ได้
เจ็ดหายตัวหนึงบ่พ่อ
อ่า
เจ็ดหายตัวหนึงนะครับท่านผู้ชม
เอา เพิ่มเจ็ดหา
ครับวิ่งเจ็ดพอจับคู่ให้มีสามเจ็ดตัวเด่นเด้อครับผมสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเก้าหนึ่งหกห้าเจ็ดครับนี่ครับถ้าบ่มักตามที่พ่อจับให้ก็จับเองเนาะพ่อเนาะ
เออจับเอง
ครับ
แท่งล่างแท่งบนน้ำนะ
ค่ะ
อืม
แท่งล่างน้ำ
ครับ
ของพ่อนี่เป็นบนเนาะ
เออแท่งบนแท่งล่างพร้อมห้าห้ามันลงล่าง
เป็นสูตรบนนะครับผม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อ่า
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออเป็นทั้งบนทั้งล่างดิ
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ว่าฟันดีปานนี้มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่พ่องวดนี้
เอานะครับพิจารณาเป็นเนาะครับ
ว่าเขาคิดว่ามันเข่าอยู่ดิเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดได้เกี่ยแล้วมันมันฝันแล้วมันเคยเข่า
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขติดนี่พ่อมันจะขามกันมากสิบ่หาเจ็ด
เออเออมันมันข้ามได้ก็
จะบ่เป็นหกเจ็ดเป็นบ่พ่อ
บ่บ่ก็ก็ติดกันจังซี่บ่ได้
โอ้ ครับ
ก็ติดกันจังซี่บ่ได้
โอ้งวดบางนึงมันมาต่อกันนั่นที่พ่อสี่สอง
มันมันข้ามกันงวดงวดมันมันเขียนผิดซื่อ
จริงๆของพ่อเนี่ยจะเป็นสองสามสี่
อ๋อที่จริงมันจะเป็น
สองสามสี่
ที่จริงเป็นสองสามสี่อ๋อ
เออ
เออแมนของพ่อเพิ่นจะ
แมน แมนแมนแมน
เออมันเขียนผิด
เป็นจังซี่
อ่าอ่าครับ
ซื่อ
เออของพ่อเพิ่นจะเป็นจังซี่นะ
โอ้ ครับ
อ๋อแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องนะครับผม
โอ้ฝันดีพร้อมเนาะพ่อเนาะ
เออฝันดีฮะก่อนก็ยังฝันดีเนาะฮะก่อนก็ฝันว่าหาบเนื้อมาให้ได้
อืม ครับ เอา ไอ้งวดเมื่อกี้จังไดคือได้ได้ได้เจ็ดสี่สองบ่พ่อ
โอ้ยเรียกแม่เฮ็ดจังไดจังไปซื้อจังซั่นซื้อเรียก
จังว่าพ่อบ่จับคู่สี่สองให้เลยเนาะโอ้
ว่า ว่าโอ้
จังว่าเสียดาย
ลืมคัก
ก็บ่จักเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เคยมานำกัน
เออลืมคือกันล่ะกับบักสามศูนย์ห้านั่นคือกันว่าเลขว่าจะบ่มานำกันจังซั่น
แม่นบ่ อ่า ครับ
เว้า
อืม
นี่
เว้าไม่คือไม่ตะปี
เอา ของของแม่ขวัญนี่คือว่าได้สี่สองแม่
แม่ตัดคิวโอ้ยจะเว้าแล้วแม่ซ้ำใจ
ว่าจะเอ้า ว่าจะไปหาแม่ขวัญอยู่ที่ครับพอดีว่าแม่บ่อยู่เลยบ่ได้ไป
แม่ แม่ตัดถิ่มสี่สองหั่น
อ่า ครับ
เพราะว่า
ดอลลาร์บอกให้ฟังอยู่
หมู่เอาเอาเอาสองมาให้ว่าจับ
อ่า
แม่ก็เลยตัดสอง
ครับ อืม
แม่เลยไปใส่สี่เจ็ดเรียกออกมาสี่สองว่าขาจนอ่อน
อืม อื
โอ
ม ค้รับ
ย
ค่ะ
อันนั้นเลขเลขกับมัน
งวดนี้แม่บ่ตัดแล้ว
เลขกับมันบ่เป็นแต่ตัดมันตัดบ่ได้ดิ
เจ็ดหาตัวเด่นของแม่
โอ้
ติโอ้ย
เจ็ดหาได้ตรงของพ่อสีเล่นบ่เด่นกันของแม่ขวัญเลย
เป็นตัวเด่นเลย
อ๋อ จังไดงวดนี้
เจ็ดห้าหรือห้าเจ็ดเฮ้ย
เจ็ดหา
เจ็ดห้า
โอ้ ครับจังไปฟังชุดเต็มน้ำแม่ขวัญอีกที่ครับท่านผู้ชมครับ
สามตัวเก้าเจ็ดห้า
อันนี้พ่อสีพ่อสีมักคู่ใดครับนี่มักสามเจ็ดนี่บ่
ตั้งไปลง
มาสามเจ็ด
วิ่งเจ็ดด้วยครับท่านผู้ชมนี่เลขเจ็ดบ่าวเฒ่าเขียนจะเขียนแบบนี้ <laughs> จะบ่คือหมูครับ นี่ครับเลขติดพ่อสีด้วยครับหาหกเจ็ดพ่อสีว่า นี่ครับหาเจ็ด ครับผมแต่ว่าเด่นสามเจ็ดแม่ขวัญจะเน้นที่หาเจ็ดนะครับตรงกับแม่ขวัญอยู่แม่ขวัญมันว่าตรงกับชุดแม่ขวัญอยู่หาเจ็ดชุดเต็มเดี๋ยวจังไปตามจังไปฟังน้ำแม่ขวัญอีกที่หนึ่งว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สี่สองเพิ่นตัดไป
งวดนี้บ่ตัดเด้องวดนี้
จังไปฟังอืมอัน
เอ้
บ่หลายตัว
นี้แนวทางพ่อสีครับผม
อย่างละสองตัวเนาะ
งวดที่แล้วได้เก้าได้เก้าศูนย์ผมที่พอเก้าศูนย์สองบ่หรือเก้าศูนย์ไหน
โอ้ย ได้สองศูนย์เก้า
อ๋อสองศูนย์เก้า อ
แต่ว่าสองตัวบ่ซื้อ
ืม
ว่า ตัวจักเป็นจังไดจักเป็นจังซั่น <laughs> โอ้
<laughs>
ย
โอ้แต่ว่าเลขเลขติด
ผู้ คนที่บ่ซื้อว่าบ่แม่นหยังดอกมัน
เลขวิ่งมักน้ำพอสีด้วยครับท่านผู้ชมงวดนี้
มัน มันบ่เข้าเลขเจ้าของ
อืม
ก็เรียกบ่ตัด
อืม
เพราะมันออกออกสามตัวมันออกแต่ว่าซั่นศูนย์เก้า
ครับ อืม
ศูนย์เก้านี่มันบ่คือบ่เข้าเลขเจ้าของบ่
บ่มักติพ่อ
ก็เลยบ่มัก
โอ
บ่
้
ก็มัน
ครับ
มันมาออกลางอีหลี
อืม
จำได้ปีนั้นเด็กว่าน้ำมาน้ำกันมาทั้งสามตัวงวด
ครับ
อืม
อืม
ปีแล้วเฮ็ดที่แรก แม่สามว่าเด็กคือบ่มาน้ำกันบ่มาน้ำกันเฮาก็ซื้อลองเบิ่งดูเลขบาท
แต่ว่าถางวดนี้ถามากก็จะเป็นหาเจ็ดตัวนี้มันบ่พอ
อ่า
หาเจ็ดอืม สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งหกหกที่จริงเนี่ยกลับน้ำบ่พอสูตรพ่อเนี่ย
โอ้ย
กลับ
กับแน่หั่นละ
ก็กลับไว้นำแน่ล่ะกับ
อืมกลับไปน้ำด้วยครับท่านผู้ชม
ผมกันไว้
ครับ เอาแคปเอาครับท่านผู้ชมตามนี้ครับ มาตามให้เลยเด้อครับแนวทางของพ่อสีครับ สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับย้ำเลขติดพ่อสีมาทุกงวดครับท่านผู้ชมพี่น้องห้าหกเจ็ดครับวิ่งเด่นให้ตัวเดียวเจ็ดบนล่างครับผมจับคู่เน้นคู่เด่นให้สามเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งหก ห้าเจ็ดเป็นชุดร่องเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาไว้พิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้คือเก่า
เรียกว่า บ่ปล่อยหลายตัวดอกถือก็ถือบ่ถือแล้วก็เอาเลขวิ่งเท่านั้นก็ปล่อยหลายตัวมันงง
อ่าของ ครับ อ่า ครับผม
ผู้ซื้อก็หามบ่ถือบ่ก็โว้
ครับฝากไว้ที่เก่าครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
เบิดเงินหลายเติบเดะ